อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผมร้านตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ จดปี สองพันสิบสี่ นะครับผมสีเทานะครับผม หล่อๆครับมีกันรอยถังนะครับผม ครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผม มือเบรกแต่งไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ ท่อแต่งนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผม ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับผม หล่อๆนะครับผม แต่ติดปกตินะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ จดปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้เอกสารล้อเล่มนะครับผม เพิ่งปิดไฟแนนซ์มานะครับผม สภาพสวยๆนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทันทีครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ